สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ผมพามาชม Compact SUV อีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยนะครับต้องบอกว่าหลายๆ gen ที่ผ่านมาและจริงๆเรามีทุก gen เลยนะตอนนี้ก็มีทั้ง gen 5 ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของ gen 3 นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ HONDA CR-V ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 ตัว S นะครับผมตัวนี้จะมีตัว S ตัว E แล้วก็เป็นตัว EL ท็อปสุดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกฮะเป็นรถหลักล้านอยู่แล้วนะครับมาดูกันว่ามีความพิเศษอะไรบ้างยังน่าใช้อยู่ไหมอย่างนี้ดีกว่านะครับคันที่อยู่ด้านข้างของผมนะฮะเป็นปี 2007 นะครับก็คือโมเดลนี้มีตั้งแต่ปี 2006 ถึงปี 2011 นะครับจะ minor change อีกทีในปี 2000 ประมาณ 2009 2010 ประมาณนี้นะครับจะ minor change เรื่องของกระจังหน้าอีกทีหนึ่งแต่นะครับด้วย body ของตัวนี้นะครับ ผมว่ายังสวยอยู่ยังสวยอยู่แล้วก็ยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในตลาดบ้านเราในทุกวันนี้นะครับในเรื่องของหน้าตาไม่ว่าจะเป็นออปชันที่ให้มาอุปกรณ์อย่างตัวนี้เห็นไหมครับโคมไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับนะฮะเห็นไหมครับโคมไฟใหญ่ตัวนี้ไม่เหลืองนะครับโคมไฟไม่เหลืองนะครับก็ถือว่าส่วนใหญ่มันจะเหลืองไง <laughs> ส่วนใหญ่ที่เจอส่วนใหญ่จะเหลืองนะฮะตัวนี้เปิดฝากระโปรงไว้ใช่ไหมโอเคนะครับก็ สวยงามโดยเฉพาะสีนี้ด้วยนะครับดูแลง่ายนะครับถ้าสีดำหรือสีขาวเองแต่สีขาวจะน้อยหน่อยนะเมื่อหลายปี เมื่อปี 2005 2006 2007 ตอนนั้นนะพูดถึงตอนนั้นสีขาวยังไม่ฮิตอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับก็เลยทำให้สีขาวในตลาดอาจจะน้อยนิดนึงนะครับวันนี้พาไปดูรอบคันกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างกันหน่อยนะครับสำหรับ Gen 3 นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปจาก Gen 2 ก็จะเป็นในเรื่องของยางอะไหล่ด้านหลังไม่มีแล้วนะครับก็ทำให้ในเรื่องของบอดี้รถนะครับดูทันสมัยขึ้นแล้วก็ดูเขาเรียกว่ามี เป็นเหมือนรถเก๋งนะฮะรถ crossover ที่ body ใหญ่ขึ้นนะครับไม่ใช่รถลุยเที่ยวป่าที่เป็นแบบเป็นยางอะไหล่ด้านหลังแล้วนะครับเนี่ยดังนั้น body นี้ยังคงสวยงามในปัจจุบันนะครับมีไฟเลี้ยวที่ตกมองข้างด้วยนะครับล้อแม็กตรงรุ่นนะตัวนี้นะครับเป็นของ Honda 5 แฉกนะครับผมปัดเงาด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมชอบนะฮะ CR-V นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็น Compact SUV เป็นรถอเนกประสงค์นะครับที่ สามารถที่ไปได้ทุกที่นะครับดังนั้นการออกแบบของเขาจึงเป็นกึ่งๆกันระหว่างรถเก๋งแล้วก็รถ ลุยๆนะครับเป็นออฟโรดเป็น PPV อะไรอย่างนี้นะเห็นไหมครับมีบันไดข้างด้วยนะครับแต่ใช้งานจริงไม่ค่อยได้อะไรเพราะว่ามันเหยียบไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่ามันมีความสวยงามแต่ถ้าเปิดก็เหยียบได้นะครับแต่มันก็ไม่ได้สูงมากดังนั้นก็อาจจะ ใช้งานไม่ค่อยได้ใช้งานนั่นแหละนะครับแต่ความสวยความลงตัวของการออกแบบดีๆนะครับผมไปดูในรีวิวที่เขา แจ้งมาเมื่อตอนประมาณปี 2007 เนี่ยเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของทางฝั่งยุโรปอเมริกาเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ออกแบบร่วมกันนะครับทั้งญี่ปุ่นอเมริกาออกแบบร่วมกันดังนั้น body นะครับจึงโดนใจฝั่งยุโรปพอสมควรนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ มาที่เมืองไทยก็ถือว่ายังดีอยู่ยังใช้ได้อยู่นะครับเมื่อปี 2006 ก็คือฮาพอสมควรนะฮะ CR-V เปลี่ยนไปแบบนี้นะครับมาดูด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังก็อย่างที่บอกไม่มียางอะไรแล้วนะครับช่วงแรกๆผมมาเปิดตรงนี้ <laughs> ผมคิดว่าที่เปิดอยู่ตรงนี้แต่ว่าอยู่ด้านล่างนะครับเป็นปุ่มสวิตช์ไฟฟ้านะครับจะเป็นปุ่มกดสวิตช์ไฟฟ้าผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงคันนี้นะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยดมแก๊สมาก่อนเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง K20 ทนมากนะครับเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับที่ไปอยู่ใน Honda Stream นะครับพวกนี้ดูแลง่ายดูแลง่ายนะครับแล้วก็ประหยัดนะครับต้องบอกว่าประหยัดกว่า gen เดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC ตัวใหม่ประหยัดกว่า gen 1 gen 2 แน่นอนนะครับผมแล้วก็ติดแก๊สไม่ค่อยมีปัญหาแต่คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับโอเคเรื่องของไฟท้ายนะครับเห็นไหมขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็เด่นมากพอสมควรนะเป็นแท่งลงมาอย่างนี้เลยถ้าเราขับตามหลังนะแล้วก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่ถามอยู่ด้านในนะโอเคใช้ได้นะครับ ด้านหลังด้านท้ายนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นกันชนแยกมาแต่ว่าก็ถือว่าเป็นชิ้นเดียวกันนะครับมีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับนี่เห็นไหมฮะคือถ้าเป็น Gen 2 Gen 1 Gen 2 จะเปิดเหมือนบานพับนะครับถ้า Gen 3 ก็เปิดแบบ รถเก๋งทั่วไปแล้วนะครับหน้าประตูนะโอเค นี่คันนี้นะครับ <laughs> ผมเห็นหลายคันอันนี้มันหายไงครับคือแผ่น บังสัมภาระตรงนี้นะครับสามารถพับเป็น2ชิ้นได้หรือยกออกเลยก็ได้นะครับแต่ก็ส่วนใหญ่มันไม่มีนะครับเพราะเจ้าของเดิมอาจจะเอาออกไปแล้วก็ใส่เป็นขนของเป็นหลักนะฮะก็นี้ก็เก็บไว้บางทีก็หายไปหรือชำรุดบ้างก็มีเพราะว่าวางของหนักนะครับแต่ตัวนี้ยังสมบูรณ์อยู่เห็นไหมครับยังสมบูรณ์อยู่และก็นะครับมีที่ ถาดรองนะครับถาดรองจริงๆตัวนี้จะแถมเป็นบางศูนย์นะต้องบอกงี้บางศูนย์ไม่มีบางศูนย์ก็จะเป็นกำมะหยี่อย่างนี้เลย แล้วก็ด้านล่างนะด้านล่างก็จะมียางอะไหล่เห็นไหมครับ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กใช่ตรงรุ่นเลยเหมือนกันเลยฮะตัวนี้ยางเดิมยางก็ตรงรุ่นนะครับคือซีรีส์ยางพอดีบางคันนี่ใส่ซีรีส์ยางเล็กมานะครับอาจจะไม่เต็มขนาดนี้เห็นไหมครับตัวนี้มันชิดตรงนี้แสดงว่า เต็มบล็อกพอดีเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะคันนี้นะไม่เคยติดแก๊สอย่างที่บอกนะครับโอเคนะด้านหลังก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับก็จริงๆประโยชน์ใช้งานก็อย่างที่บอกครับเป็นรถ SUV ที่คุ้มค่าและก็มีประโยชน์ใช้งานหลากหลายนะครับดังนั้นมี power outlet ด้านหลังให้ด้วย 12 โวลต์นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะแคมปิ้งชาร์จนู่นนั่นนี่ได้นะครับผมก็ถือว่ามีประโยชน์ในการใช้งานพอสมควรนะครับโอเคด้านหลังก็ประมาณนี้เบาะที่เห็นนะฮะจะเป็นเบาะแถวคือ CR-V ไม่ใช่รถ7ที่นั่งต้องบอกงี้ครับ <laughs> เป็นรถที่เป็น5ที่นั่งแหละนะครับผมแต่เน้นความสบายแล้วก็ความโปร่งโล่งนะครับเพราะสังเกตว่า headroom นะครับหลังคาจะสูงมากนะครับดูนั่งสบายแล้วก็แถวที่2 legroom นะครับขาก็ยื่นไปได้พอสมควรไม่ทำให้ด้านหน้าต้องขยับไปด้านหน้านะครับนั่งสบายนั่งสบายทั้งแถวแรกและแถว2ดังนั้นตรงนี้จึงมีข้อได้เปรียบถ้ามีแถว3เนี่ยผมว่านั่งไม่ได้เพราะว่ามันชิดแล้วนะครับ ตัวนี้สวยนะครับแยกชิ้นด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูแถวกลางนิดนึงนะไม่ใช่แถวกลางสิแถวหลังแถวที่2นะครับ เนี่ยมาดูด้านหลังนะครับการนั่งท่านั่งจะเห็นไหมครับ เข่าช่วงนี้นะครับ legroom จะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็เบาะตรงนี้นะครับสามารถที่จะพับแยกชิ้นได้ด้วยผมชอบนะครับแยกชิ้นเดี๋ยวนะผมดูก่อนว่าแยกชิ้นแบบไหน ผมก็ยังไม่เคยดึงเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะโอเคขออนุญาตนั่งก่อน เพราะว่า เขาบอกว่า อ๋อมันแยกชิ้นอย่างนี้ คือพับลงอย่างเงี้ยได้นะครับนั่งสามารถที่จะนั่งเดินทางไกลได้ดีพอสมควรเลยนะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยฮะเอนหลังได้อย่างนี้แล้วก็ วางแขนได้และที่สำคัญเวลาเราจะหยิบของอ่ะมันหยิบได้ง่ายเพราะว่าช่องนี้มันใหญ่นะครับมันเหมือน เราเว้นช่องไว้เพื่อหยิบของได้อย่างนั้นถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับคืออย่างที่บอกครับ CR-V รุ่นนี้ เจนนี้นะฮะปรับเปลี่ยนจากเจน2ไปคือคนละโมเดลเลยอ่ะคือคนละอย่างเลยเพราะอย่างเจน2เองเนี่ย ตรงแถวกลางเนี่ยจะเดินได้ด้วยนะครับไม่มีที่เก็บของตรงช่องกลางนะครับคือเกียร์ก็ไปอยู่ ถ้าเป็นเจน2อ่ะก็จะเป็นเกียร์ตรงคอพวงมาลัยใช่ไหมครับเกียร์ตรงโยกนะตรงข้างบน เจน3ก็ข้างบนเหมือนกันแต่ไม่มีพื้นที่ให้เป็นเดินได้ตรงนี้นะครับดังนั้นจึงผมมองว่ามันเหมือนคนละเจนกระโดดกันไปคนละอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับในเรื่องของ ภายในห้องโดยสารด้านหลังถือว่าทำได้ดีครับสวยงามแล้วก็กว้างพอสมควรนะครับสำหรับมาดูภายในของด้านหน้าดีกว่านะครับด้านหน้าก็จะเป็นตัวนี้อย่างที่บอกครับเป็นตัว S นะครับเป็น ตัว S ก็จะมีในเรื่องของการปรับเบาะนะสูงต่ำอะไรต่างๆครับปรับได้จากเป็นเบาะปรับแมนนวลนะครับแต่อย่างเงี้ยผมว่าดูแลง่ายนะครับเวลาที่มีปัญหาเราซ่อมง่ายไม่แพงอย่างนี้ดีกว่านะครับโอเคอย่างที่บอกไปแล้วคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับคอนโซลด้านหน้าก็ค่อนข้างที่จะ ดูเรียบร้อยดูใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้หน้าจอนะครับต่างๆเดิมไม่ได้เปลี่ยนจอมาบางคันบางรุ่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดึงกุญแจก่อนนะครับบางคันเนี่ยนะครับเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับของเดิมที่มาเนี่ยผมมองว่าสวยดีถึงจะไม่ใช่จอแต่จริงๆถ้าจะไปอัปเกรดให้เป็นจอขนาด9นิ้วอะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะมี หน้ากากที่ตรงรุ่นนะครับผมเห็นหลายคนทำก็สวยดีนะครับแต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันดูคลาสสิกแล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูหรูดีด้วยนะครับสำหรับตัว S ก็จะไม่ใช่แอร์ดิจิตอลนะครับก็จะเป็นแอร์แบบนี้นะครับปรับมือสิ่งนี้ผมว่าดูแลง่ายนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับคอนโซลกลางก็มีที่เก็บของนะครับตรงนี้ก็วางแก้วได้สามารถดึงออกได้ด้วยนะครับถ้าอันใหญ่ก็วาง ก็สามารถที่จะ วางได้นะครับช่องเก็บของตรงนี้ก็เป็นแบบพับเลื่อนนะครับเลื่อนได้ มีที่วางแขนด้วยนะนี่ เดินทางไกล <coughs> ถือว่าใช้ได้เพราะว่า เวลาเดินทางไกลจริงๆคนที่เดินทางไกลจะ รู้ดีว่ามันต้องวางแขนต้องเท้าแขนมันเมื่อยแล้วตำแหน่งของ CR-V ดีนะ ตรงเนี้ยดีมากนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับหลายรุ่นไม่มีนะครับแล้วก็ช่องเก็บของของทาง CR-V เห็นไหมครับเป็น2ตอนนะครับจะมีช่องเล็กๆให้ด้วยแล้วก็ช่องด้านล่างนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ นะตัวนี้คอนโซลเรียบร้อยดีมากเลยนะครับไม่ลายไม่แตกอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้มา <laughs> ผมเพิ่งรู้เลยนะ ช่องเก็บแว่นนะฮะอันนี้ไฟส่องแผนที่ทั่วไปช่องเก็บแว่นจะมีกระจกด้วยผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีกระจกส่องผู้โดยสารด้านหลังนะครับสามารถที่จะดูอย่างนี้นะครับสามารถที่จะแบบว่าดูว่า ลูกเราหรือว่าอะไรใครยังไงอยู่ตรงไหนคือไม่ต้องเอื้อมเหลียวไปมองหรือถ้ามองผ่านกระจกมองหลังตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวนะ เนี่ยครับถ้ามองจากผ่านกระจกมองหลังอย่างเงี้ยก็ไม่สะดวกนะครับมันเห็นไม่หมดแต่ถ้าตัวเนี้ยนะครับจะเป็นเลนส์โค้งเหมือนอยู่ที่อะไรนะเขาเรียกเหมือนที่อยู่ตามแยก เนี้ยมันจะดูดีกว่านะครับนะกุญแจแบบมีพับนะครับผมสามารถที่จะพับเก็บเปิดได้นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยCR-V จะอยู่ด้านข้างนะครับที่เปิดนะครับฝากระโปรงเปิดไว้แล้วลืมนะครับตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับ โอเคไปดูห้องโดยห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับห้องเครื่องยนต์ว่าอันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะอย่างที่บอกไม่ได้ติดแก๊สก็เครื่องยนต์ก็จะดู โล่งๆเรียบร้อยแบบนี้นะครับ นะตัวนี้เป็นเครื่องบล็อก K20 อย่างที่บอกครับมีในตัวของ Stream ด้วยนะครับตัวนี้จะมีเครื่อง 2.0 2.4 นะครับผมแต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 150 แรงม้า ครับแรงม้าก็ใช้ได้ครับถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะหัวน็อตก็มีขยับบ้างนะครับแต่นะครับถือว่าเรียบร้อยนะครับเพราะไม่ได้เก็บสีมาเลยสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับเห็นไหมครับ warning ต่างๆคำเตือนต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับสติกเกอร์อยู่แสดงว่ารถไม่เคยเคลมสีนะครับตรงนี้นะครับเบอร์น้ำยาแอร์ก็ยังอยู่นะครับ เห็นไหมห้องเครื่องโอใช้ได้เลยนะคันนี้นะครับโอเคพูดถึงเรื่องตัวรถไปแล้วนะครับผมบอกไปแล้วว่ารถยังน่าใช้อยู่ที่สำคัญนะครับที่สำคัญตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ อย่างที่บอกรถหรูรถ SUV ที่ มีมูลค่าในตอนเปิดตัวเนี่ยคือหลักล้านค่าตัวของเขาตอนเปิดตัวล้านกว่าบาทนะครับตีไว้ประมาณสัก1,100,000แล้วกันนะครับพอมาในตัวปัจจุบันนะครับผมตอนนี้แล้วกันนะครับปัจจุบันนี้ราคาจับต้องได้ราคาถูกไปเยอะมากนะครับ300,000 กว่าบาทคือถ้ามองในมุมว่ารถ 300,000 กว่าบาทปัจจุบันได้รถอะไรบ้างท่านผู้ชมก็คงจะมองไปถึงรถเล็ก วีออสรถอีโคคาร์อะไรต่างๆที่มูลค่าราคาแค่ 300,000 กว่าบาทแต่สิ่งที่คุณได้มาจากCR-V Gen 3 ตัวนี้นะครับผมก็คือความหรูหราความนั่งสบายแล้วก็สวยงามอย่างคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ หลายๆท่านที่มองหารถยนต์ใช้อยู่ในราคาเท่านี้นะครับผมนะครับคันนี้ผมแจ้งราคาเลยแล้วกันนะครับสำหรับราคาพิเศษรับก็ต้องบอกว่าปีใหม่ดีกว่านะครับอีกเดือนเดียวเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงก่อน ปีใหม่นะครับผมให้คันนี้อยู่ที่ 349,000 บาทนะครับผม 349,000 บาทสำหรับ HONDA CR-V Gen 3 สวยเลยคันนี้ปี 2007 นะครับ ใครที่มองหารถ Compact SUV หรือว่ารถครอบครัวแล้วกันตีเป็นรถครอบครัวเลยนะครับ ถึงไม่ได้ 7 ที่นั่งแต่ผมมองว่าความสะดวกสบายหรือว่าประโยชน์การใช้งานดีมากๆนะครับผมสังเกตว่า body เขาจะใหญ่มากนะครับผมการใช้งานยังคงดีอยู่นะฮะยังคงสวยงามอยู่นะครับ วันนี้ผมพามาชมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจสำหรับคันนี้นะครับผมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 090 521 4444 090 521 4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วย อาจจะ add ไลน์มาแล้วก็ให้ผมดูในส่วนของรายละเอียดอื่น ๆ ให้ท่านถ้าอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่สะดวกมาดูที่ร้านนะครับ ผมก็อาจจะ add ไลน์แล้วก็ส่งวิดีโอไปให้ข้อมูลวันนี้ก็ส่งไปหลายไลน์เลยทีเดียวนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดผมสามารถส่งรถได้ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ตอนนี้ Subscribe ของเราเกือบถึง 100,000 sub แล้วนะครับผมดังนั้นก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้นิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เรานำเสนอรถสวยๆด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ มีรถได้ที่น่าสนใจผมพามาชมอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ